คุณผู้ชมคะช่วงเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวและช่างภาพที่คอยติดตามทำข่าวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ทำเนียบรัฐบาลเหนื่อยกันมากกว่าปกตินะคะเพราะว่าแทนที่จะต้องคอยเดินตามนายกวันนี้จะต้องวิ่งตามเพราะว่านายกรัฐมนตรีขี่จักรยานยนต์คันหนึ่งค่ะ บีบแตรก่อนออกตัวซะด้วยนะคะเป็นสัญญาณเตือนพร้อมบอกว่าถ้าใครไม่หลีกเดี๋ยวจะชนเลยก่อนที่จะพุ่งรถออกไปนะคะ โดยพลเอกประยุทธ์เริ่มขี่วนตั้งแต่หน้าตึกบัญชาการหนึ่งอ้อมไปสนามหญ้าตึกไทยคู่ฟ้า ขึ้นไปทางลาดหน้าตึก และเลี้ยวกลับไปที่จอดที่บริเวณหน้าตึกบัญชาการค่ะ ผู้สื่อข่าวก็พยายามวิ่งตามนะคะ มีรปภ.ช่างภาพและสื่อมวลชนให้ความสนใจวิ่งตามบันทึกภาพที่ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เห็นนะคะ กับมาดนายกลุงตู่นักซิ่ง จักรยานยนต์คันที่นายกรัฐมนตรีขี่เป็นของข้าราชการทำเนียบรัฐบาลที่นำไปขอรับบริการเจ้าของก็คงไม่คาดคิดนะคะว่านายกรัฐมนตรีจะนำไปลองขี่แบบนั้น พอจอดได้พลเอกประยุทธ์ระบุว่ารถแรงดี ผู้สื่อข่าวก็แซวต่อนะคะว่าต้องการคนซ้อนท้ายหรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกว่าคนซ้อนต้องอายุน้อยกว่านี้ หลังจากที่ได้เห็นภาพนี้นะคะโซเชียลมีเดียก็นำไปตัดต่อหลายๆภาพนะคะได้เห็นภาพที่แปลกตาออกไป เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆนะคะ แถมด้วยคำพูดแซวนายกรัฐมนตรีหลากหลายมากนะคะวันนี้กับภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นค่ะ บางคนนำไปตัดต่อแซวว่าไม่สวมหมวกกันน็อกตำรวจจะจับต้องเสียค่าปรับ200แถมไม่ติดพรบต้องเสียอีก500บาท และนี่เป็นอีกภาพที่นำไปแซวภาพนายกรัฐมนตรีขี่มอเตอร์ไซค์ไล่หลังจักรยานคันหน้านะคะที่ขี่โดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี หลายๆภาพผู้สื่อข่าวเปิดให้นายกรัฐมนตรีดูด้วยว่าถูกตัดต่อ แต่วันนี้คงจะอารมณ์ดีนะคะเพราะว่าเห็นแล้วยิ้มก็คงจะไม่โกรธผู้สื่อข่าวนะคะ